ผม ไอตัวเนี้ยเป็นป้ายไฟสามมิตินะฮะแต่ผมทำไม่สำเร็จเพราะว่าผมทำวงจรช็อตแล้วก็ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร LED ละก็เดี๋ยวแต่ผมต่อวงจรให้ดูแล้วว่าอะไรต่อยังไงนะครับ ก็ วิธีการจริงๆหลักการของมันที่เราเห็นนะครับ มันใช้ LED RGB นะ Red Green Blue สะท้อนกับไอแผ่นอะคริลิกใสที่ติดฟิล์มประหลอด รถยนต์นะครับ ยิ่งเข้มยิ่งออกแสง ถ้าเขาเรียกว่ายิ่งเข้มยิ่งมี layer หลายมิติ ประกบกับฝาหน้าเป็นอะคริลิกใส แล้วเราก็หยอดกาวโดยรอบ หรือยิงซิลิโคนโดยรอบก็ได้ นะครับ ถ้าไฟติดมันก็จะออกมาเป็นสามมิติ เดี๋ยวผมจะเอารูปตัวอย่างที่ไฟติดให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการทำ ไอ้ตัวเนี้ยคือมันรองหลังด้วยพาสวูดเดี๋ยวผมมีวิดีโอให้ดู แล้วก็ เราก็ปัดกี strip พยายามเอา strip พับ อย่าตัดเยอะพยายามพับ แล้วก็ทับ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 มานะครับ ตัดให้น้อยที่สุดเพื่อปัญหาเรื่องการปัดกีเนี่ยบางที อาจจะผมอาจจะไม่ชำนาญด้วยนะครับ ถ้าคนชำนาญมันอาจจะโอเค ตรงเนี้ยคือเป็นสายไฟของ RGB Red Green Blue นะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะเอาไปทิ้งไว้ที่โรงงานแล้วก็ให้ช่างปัดกีต่อตรงนี้แล้วกันนะครับ เข้า Red Green Blue ไฟมันก็จะวิ่งโดยรอบ นะครับ สายข้างหลังเนี่ย จะแยกเป็นบวกกับลบ ถ้าเป็น DC มันคือบวกกับลบถูกไหมสีเงินเนี่ยคือผมกำหนดเป็นบวก สีทองผมกำหนดเป็นลบ นะครับ เป็นไฟ เส้นเล็กเนี่ยจะเป็นไฟของตัวภาษาจีนตัวนี้นะครับ ส่วนสายRGB ตัวนี้นะครับ ก็คือสายของ strip RGB ที่วิ่งโดยรอบนี้ วิธีการของมันก็คือ สายออกมาข้างนอก นะครับ driver ตัวเนี้ยของที่เขาแจกนะครับ มันแปลก สีดำมันคือบวกสีแดงมันคือลบ เวลาทดลองกับ LED strip ก็คือต้องระวัง แต่ไอตัว controller ของ RGB ตัวเนี้ยนะครับ ที่มันออกไปเนี่ยมันจะมีบอกอยู่บวกอยู่ตรงนี้ บวกของมันคือสีแดงฉะนั้นแดงก็ต้องไปเจอกับดำนะอย่าแปลกใจ ลบ ลบมันออกมาเป็นสีดำลบไปเจอกับแดงของ driver ก็ไม่ต้องแปลกใจ ตรงเนี้ยผมจะ tap ไฟ นะครับ ผมจะ tap ไฟของ LED Neon Flex เข้าไปด้วย จากกับ power supply เพื่อให้มันจ่ายไฟมาทีเดียวทั้งไฟ RGB แล้วก็ไฟ Neon Flex นะครับ ถ้าตัวนี้สีแดงจาก driver คือตรงนี้เป็นลบ สีดำจาก driver ตรงนี้ก็คือเป็นบวก ถ้ามันต่อติดก็คงจะสวยนะครับ ผมไม่สำเร็จนะครับมันใช้เวลา ประมาณนี้แล้วก็ไปเสียบปลั๊กได้เลยแล้วก็control RGB ได้ ส่วนวิธีการตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร 45 องศา เออไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวฉาก ใช้วิธีการสำหรับเช่นเข้า 45 องศาดูนะครับ อันนี้คือ Neon Flex ยังเป็นเส้นตรงๆอยู่แต่ผมต้องการพับแบบนี้ถูกไหมครับ ผมต้องการพับเข้าไปให้เป็นแบบนี้ แต่มันพับไม่ได้มันโค้งใช่ไหมผมสับเลย ผมเข้าได้แล้ว นะครับ อันนี้คือวิธีการนี้หรือว่าใช้ตัดขาด อันนี้ตัดขาดมันจะได้ตรงเลย 90 องศา นะครับ ใช้แบบนี้ ส่วนในตัวนี้เป็นตัวโค้ง ถ้าเราเจอภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย มันปลายตัวอักษรมันจะโค้ง เราเอาตัวนี้ตัดลงไปมันจะได้ตัวโค้งเป็นตัวจบงาน แต่จริงๆเราตัดตรงก็ได้นะ แล้วก็ให้มาเราก็ใช้ ประมาณนี้ครับ